สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สามนะคะที่จะมาพูดถึงนะกรณีที่ข้อที่ยกเป็นตัวอย่างเนาะนะคือข้อเก้าแต่เป็นข้อสองย่อยนะคะสำหรับข้อนี้ครูมีขึ้นมาเป็นสีแดงนิดนึงนะคะก็ก็คืออยากให้นักเรียนได้เพิ่มเติมลงไปนะทำไมครูไม่แก้ตั้งแต่แรกคะเพราะว่าครูเนี่ยอยากจะให้รู้ว่าไอ้ตัวดั้งเดิมที่มันสอดคล้องกับข้อที่สิบสี่ของแบบทดแบบฝึกหัดท้ายบทของสสวทเนี่ยเขาจะไม่ได้มีเติมนะคะแต่จากการทำและจากการเออทำมาเรียบร้อยเนาะแล้วเรามานั่งคิดว่าถ้าเขาต้องการเนี่ยให้ยอดขายเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคิดถึงสภาพความเป็นจริงว่าเวลายอดขายมันเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอ่อจำนวนเล่มเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมคือร้อยเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยสามสิบอย่างเงี้ย คือจริงๆแล้วเราไม่ต้องเป็นต้องแยกประเภทก็ได้เราก็ดูจำนวนเล่มแบบรวมๆเราให้เป็นสามสิบได้ซึ่งมันจะมีคำตอบหลากหลายมากแต่จากการทำแล้วก็ไปดูเทียบเคียงกับทางที่เขาเฉลยเนี่ยปรากฏว่านะเขาเฉลยต้องการเนี่ยให้เรามองเป็นแต่ละเล่มซึ่งมันจะสอดคล้องกับทางการทำแบบเมทริกซ์เพราะเมทริกซ์เนี่ยเราจะแยกเป็นแถวใครแถวมันหลักใครหลักมันไงเออนั้นลักษณะของการเพิ่มขึ้นไปหรืออะไรเป็นกี่เท่าเนี่ยมันจะลงไปลง detail ในแต่ละตำแหน่งหมดเลยนะดังนั้นก็เลยให้นักเรียนเพิ่มเป็นสีแดงลงไปจะได้เกิดความเข้าใจตรงกันว่าเออมันหมายความว่าในแต่ละเล่มแต่ละเล่มของสารคดี เล่มสองของสารคดีเล่มสามของสารคดีแล้วตลอดจนไปถึงตัวของ จิตวิทยาเนี่ยมันจะต้องเพิ่มเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะจากเดิมนะคะนี่คือเป้าหมายที่แท้จริงของเขานะคะนั้นแต่มันต้องเพิ่มถ้าไม่เพิ่มก็จะเข้าใจคลุมเครือได้เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตเพิ่มโจทย์เข้าไป นะคะนักเรียนก็เขียนเข้าไปแล้วกันว่าแต่ละเล่มเลยค่ะคำว่าแต่ละเล่มนี่คือว่าเล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามของสารคดีเนี่ยคุณก็ต้องเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลย นะคะมันจึงจะเอาไปคำนวณเป็นแบบเมทริกซ์ได้นะไม่งั้นมันก็จะต้องเราต้องคิดรวมเนาะว่าทั้งหมดเนี่ยเดิมทีปีเก่าได้กี่เล่ม เออแล้วพอปีใหม่เนี่ยก็ต้องเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมเออซึ่งอาจจะเป็นกี่พันเล่มหรือว่ากี่ร้อยเล่มไม่รู้เพิ่มจากเดิมเนี่ยก็เอาไปเฉลี่ยลงๆแต่ละเล่มอาจจะไม่เท่ากันก็ได้เพราะในความเป็นจริงไงยอดขายมันอาจจะไม่จำเป็นว่าต้องอัพขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆเล่มเออนะแล้วก็ได้เนาะการที่มันจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเออมันไม่จำเป็นว่าจะต้องทุกทุกทุกๆเล่มเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะรวมๆกันแล้วกลายเป็นเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ก็ได้ถ้าไม่เติมสีแดงลงไป อืมเราก็เลยจำเป็นต้องเติมสีแดงลงไปเพื่อให้ได้เป้าหมายตามที่จริงๆที่เขาต้องการเพราะแอบไปเปิดดูละนะคะทีแรกครูก็เอ้ยทำไปปุ๊บเฮ้ยแต่ถ้ามันเป็นเมทริกซ์มันไม่ได้นี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เลยมาทำในรูปแบบของเมทริกซ์ลองเดาทางเขาดูแล้วก็มาเปิดเทียบเคียงกันอ่ะก็แสดงว่าเขาก็ต้องการให้นะฮะมันมีการอัพขึ้นในแต่ละเล่มเลย นะคะ อ่ะโอเคนะ อ่ะเราจะไปที่วิธีทำนะครับก็ต้องอ้างอิงจากข้อแรกในส่วนของ A เท่ากับเมทริกซ์แสดงข้อมูลตารางนะฮะยอดขายหนังสือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นเล่มเขาทำเป็นเล่มมาอยู่ละนะฮะเรียบร้อยเนาะแต่ตอนนี้เราต้องการให้อัพขึ้นเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นนะคะจากตรงที่เขาบอกเราวลีที่บอกว่าต้องการให้มีรายได้ต้องการให้มียอดขาย ครูเขียนละกันนะคะจากวลีหนึ่งในตัวคำถามว่าต้องการ ต้องการนะคะ ให้มี ให้นะคะ ให้ได้ช่องให้ได้ใช่ไหมให้ได้ยอดขายนะคะ แต่ละเล่มนะคะ แต่ละเล่มนะคะ แต่ละเล่มมีจำนวน มีจำนวนครูขอเขียนรูปแล้วนะมีจำนวนนะเพิ่มเป็น เพิ่มเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเราจะได้ว่า นะฮะจะได้ตรงตรงเนี้ยตรงวลีเนี้ยจะเท่ากับนะฮะจะเท่ากับนั่นเอง เท่ากับเขียนว่าจะได้แล้วกันเนาะจะได้ เขียนเป็นบรรทัดก็ได้จะได้ ว่านะฮะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือสามสิบนะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในปีถัดไปเนาะก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ A ก็จะเท่ากับ สามสิบ ส่วนหนึ่งร้อย ของเมทริกซ์ A นั่นเองเพราะว่าเมทริกซ์ A เราจะแยกไปละแยกไปแต่ละเล่มแต่ละเล่มมาอยู่ละ นะฮะประมาณนี้ดังนั้นนะคะดังนั้น เพิ่มขึ้นนะลูกเพิ่มขึ้นไม่ใช่ต้องการแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากไม่ใช่ต้องการเพิ่มขึ้นแสดงว่าปีที่แล้วได้เท่าไหร่เนี่ยคุณต้องอัพขึ้นไปนะให้ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมดังนั้นนะคะ ดังนั้นปีถัดไปปีถัดไป ปีถัดไปนะคะต้องขายได้นะคะ ขายได้ นะคะ เดิมขายได้ A อยู่ละ แล้วบวกเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราได้มาคือสามสิบส่วนหนึ่งร้อยเนาะของ A นะฮะก็จะเท่ากับนะคะครูเขียนเท่ากับข้างล่างแล้วกันเนาะ อ่าเท่ากับ นะก็จะกลายเป็น A เฉยๆก็คือหนึ่งร้อยกลายเป็นหนึ่งร้อยบวกสามสิบ ส่วนหนึ่งร้อยแล้วดึงตัวร่วม A ออกนะคะประมาณนี้อ่ะเขียนเขียนให้ใหม่ก็ได้เขียนแบบละเอียดเลยนะคะก็จะกลายเป็นนะดึงตัวร่วม A ออกเนาะกลายเป็นหนึ่งบวกด้วย สามสิบส่วนหนึ่งร้อย อ่ะต้องเว้นบรรทัดละนะคะ เนื่องจากครูเขียนตัวใหญ่เนาะ โอเคเท่ากับนะคะ หนึ่งบวกสามสิบส่วนหนึ่งร้อย วงเล็บ A ก็บวกเศษส่วนทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะเพราะฉะนั้นจะกลายเป็นหนึ่งร้อยสามสิบส่วนหนึ่งร้อย A นะตัดศูนย์เรียบร้อยเราจะได้ออกมาเป็นสิบสามส่วนสิบ A นี่สิบสามส่วนสิบ A นะฮะดังนั้นเราก็จะได้ออกมากลายเป็นสิบสามส่วนสิบ คูณกับนะครับเมทริกซ์ก็แปลงร่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็เลยกลายเป็นหนึ่งร้อยเนาะสองร้อย นะคะห้าร้อย นะคะแล้วก็จะเป็นสองร้อย สามร้อย แล้วก็สี่ร้อย นี่ ก็เอาสิบสามส่วนสิบคูณเข้าไป นะก็จะกลายเป็นนะฮะออกมาคือหนึ่งร้อยสามสิบ นี่นะสองร้อยหกสิบ นะนี่ก็เป็นหกร้อยห้าสิบคูณเข้าไปให้เรียบร้อยทุกตัวนะฮะต้องแจกทุกตัวสองร้อยหกสิบเนาะสามร้อยเก้าสิบ แล้วก็ห้าร้อยยี่สิบนี่ อันเนี้ยจะบ่งบอกว่าทุกเล่มต้องอัพ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมดถ้าทุกเล่มอัพ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมดแสดงว่าผลรวมมันก็ต้องอัพขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะตอนนี้ก็คือต้องอยู่ภายใต้โจทย์ที่มีการเพิ่มสีแดงเข้าไปนะคะถ้าไม่เพิ่มเนี่ยไม่ได้คำตอบมีเยอะแยะมากมายหลากหลายมากพูดตามความจริงนะคะเพราะฉะนั้นต้องเพิ่มใน วลีสีแดงที่ครูบอกเมื่อกี้ไปคือแต่ละเล่มวลีนั้นต้องเพิ่มเข้าไปนะฮะอ่านะแต่ละเล่มคือแต่ละสารคดีเล่มหนึ่งก็ต้องเพิ่มสามสิบทุกอย่างสามสิบเนี้ยก็จะคิดแบบนี้ได้เออแล้วคำตอบมันก็จะมีอยู่อย่างเดียวแบบนี้ได้นะคะไม่งั้นคำตอบโอ้เยอะนะคะนะอ่ะเราก็ตอบอย่างที่ครูบอกไปว่าโจทย์ปัญหาเนี่ยเรามันได้สำคัญว่าค่าที่ออกมาเป็นตัวเลขหรือจำนวนออกมาเป็นอะไรปุ๊บมันอยู่ที่การบรรยายตอบให้คนอื่นเข้าใจได้เพราะฉะนั้นเราต้องบรรยายต่อไปว่านั่นคือหรือดังนั้นก็แล้วแต่เรา นะ นะนั่นคือก็ได้นั่นคือ ครูเอาดังนั้นดีกว่านะคะดังนั้น ดังนั้นครูชอบดังนั้น นะ ถ้าบริษัทนะฮะถ้านะฮะบริษัท นะคะถ้าบริษัทนะคะ ขออนุญาตนะคะถ้าบริษัทนะคะ แบบหนึ่งเนาะ ขออนุญาตตัดสายก่อนนะคะแป๊บนึงนะนักเรียนนะ โอเคนะคะเดี๋ยวครูขอปิดเสียงตัดสายนิดนึงเนาะ ถ้าบริษัทนะคะ ต้องการให้ยอดขายหนังสือเพิ่ม ต้องการ นะคะให้ ยอดขายนะคะ นะคะยอดขายมือถือ ต้องการให้ยอดขายหนังสือเพิ่มนะหนังสือเพิ่ม <laughs> จิตจิตหลุดนะคะหนังสือเพิ่มนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในแต่ละเล่มเนาะ ในแต่ละเล่ม นะคะในแต่ละเล่มเลยนะคะของปีถัดไป ของปีถัดไปนะคะบริษัทจะต้องขายหนังสือ ก็ไล่ไป ขายหนังสือ นะคะสารคดีเราก็ต้องอารัมภบทไปนะคะหนังสือสารคดี สารคดีเนาะเล่ม หนึ่ง นะคะเล่ม สอง และนะคะเล่มสาม นะคะจำนวน นะคะก็ไล่ไปเลยค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบ เนาะ สองร้อยหกสิบ นะคะและ หกร้อยห้าสิบ นะคะตามลำดับ ยังไม่จบนะคะและต่ออีกและ นะคะขายหนังสือ ตัวหนังสือจะยึกยือหน่อยนะคะลูก รู้สึกการควบคุมการเขียนนะฮะแปลกๆตั้งแต่ฉีดวัคซีนมา <laughs> อาจจะปวดกล้ามเนื้ออะไรเนี่ยและขายหนังสือนะจิตวิทยาจากเดิมที่ไม่สวยอยู่แล้ว นะ นะฮะเล่มหนึ่งก็ไล่ไปเหมือนเดิมเล่มหนึ่งเล่มที่หนึ่งเนาะ เล่ม ที่สอง และเล่ม ที่สามนะคะจำนวน จำนวนนะคะสองร้อยหกสิบ สามร้อยเก้าสิบ และ ห้าร้อยยี่สิบตามลำดับนี่เหมือนกันนะคะ ก็เรียบร้อยค่ะ โอเคคลิปนี้ก็เรียบร้อยค่ะขอบคุณทุกคนมากค่ะ